สวัสดีครับ พบกับ Chayut เว็บโคดดิ้งอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ จะเป็นการสอน UPLOAD รูปภาพนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะ แต่ผมจะมาเริ่มจากการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ต่อจากตอนที่แล้วก่อนนะครับ ผมจะก๊อป อี พี ที่หกเนี่ยแก้มาเป็น อี พี ที่เจ็ด นะครับ แล้วผมก็จะทำการเปิดโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมานะครับ พอเราเปิดโปรเจกต์ตั้งไว้แล้วเนี่ย ผมจะเข้ามาในฐานข้อมูลก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเอาชื่อของ FILE เนี่ยมาเก็บในฐานข้อมูลก่อนนะครับ โอเค ผมก็จะมาเขียน field ใหม่นะครับ ก็จะเป็นใช้คำว่า img แล้วกันนะครับ แล้วก็ท้ายเป็นวาจา ความยาวสักหนึ่งร้อยอักษรนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ field ที่เป็น img มาแล้วนะทีนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ ก็คือเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เข้ามาในหน้าฟอร์มของเพิ่มสินค้านะครับ ก็จะเข้ามาในหน้า add product นะครับ สิ่งที่ห้ามลืมเลยนะ ก็คือตรงที่ต้องมาใส่ในของฟอร์มก็คือจะเป็น enc type นะครับ แล้วก็ multipart form data นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ตัวนี้เนี่ย มันก็ไม่สามารถทำการ UPLOAD ไฟล์ แล้วก็ดึงข้อมูลของไฟล์นั้นไปใช้งานได้นะครับ แล้วผมก็จะต้องเพิ่มปุ่มอีกอันนึงเนาะ เอาไว้กด UPLOAD รูปภาพนะครับ ซึ่งผมจะใช้ของ Bootstrap นะครับ เรามาที่ฟอร์มนะครับ เลือกไฟล์เบราว์เซอร์นะ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก๊อปโค้ดตรงนี้มาเลย เรามาแปะ ผมแปะในส่วนของด้านราคานะครับ refresh ดู โอเค มันมาแล้วเนาะ ทีเนี้ยพอเรา UPLOAD ไฟล์นะครับ เหมือนว่าชื่อไฟล์อะไรมันยังไม่ไม่ทำงานนะ มันของ Bootstrap เนี่ยมันมีปลั๊กอินให้เราใช้งานอยู่นะครับ แต่เราต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ ให้เราเข้ามาตรงเนี้ย อยู่ข้างบนนี้ครับ บี เอส Custom File นะครับ วิธีติดตั้งก็จะมีของ เอ็น พี เอ็ม install นะครับ แล้วก็ ซี ดี เอ็น ในที่นี้ผมใช้เป็นของ ซี ดี เอ็น นะครับ ก็คือกดเข้ามาก็ copy link มันมานะวิธีใส่ในหน้าเว็บแล้วก็ใส่ในแท็กของ script src นะ แล้วก็แปะโค้ดลงไปเลยนะครับ วิธีใช้งานก็วิธีใช้งานนะครับ ก็ก็ส่วนของ document dot ready นี้มาเลยนะครับ ไอตัว bs custom file input เนี่ยมันเป็น default ของสคริปต์เขาอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะ โอเคเราได้มาแล้วนะครับ เราลอง refresh ดู แล้วก็ลอง UPLOAD โอเค ชื่อมันก็จะมาแล้วนะครับ ทีนี้ชื่อมันยาวเกินนะ เราก็ ผมมาที่ div ตัวที่เราสร้างเมื่อกี้นะ แล้วก็ใส่คลาสเพิ่มก็เป็น text truncate นะครับ ลองดูใหม่นะ โอเค ชื่อมันก็จะไม่เกินช่องมาแล้วนะครับ มันเป็นคลาสของ Bootstrap นะ โอเค พอเราได้ฟอร์มมาแล้วเราทำยังไงต่อนะครับ ผมจะลองปริ้นข้อมูลออกมาดูนะ โดยการ print r นะครับ print r ตัวแปร FILE โอเค เรามา refresh แล้วก็ลองผมลองใส่ข้อมูลมั่วๆ แล้วก็ UPLOAD รูปภาพสักรูปหนึ่งอ่า มันไม่มาดีนะครับ เพราะว่าผมลืมใส่ name นะครับ อย่าลืมใส่ name นะครับ UPLOAD ไฟล์ UPLOAD โอเค เอาใหม่ กดอ๋อ refresh ก่อน ห้าห้า กดเพิ่มข้อมูล อ่า มันก็จะได้มาแล้ว ตัวไฟล์ UPLOAD ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนของ name ก็จะเป็นชื่อไฟล์ที่เรา UPLOAD มานะครับ แล้วก็ type จะเป็นประเภทของไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็ tmp name จะเป็นที่จำลองชื่อไฟล์อยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ error นะ แล้วก็ size ก็คือขนาดของไฟล์นั่นเองนะครับ อืม ทีนี้ผมจะทำการ UPLOAD แบบง่ายๆเลยนะ ผมไม่ได้เช็คอะไรเลยเขาแค่อาจจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อไฟล์หน่อยๆนะครับ อ่า ในนี้ผมใส่เป็น dir ก็คือใส่เป็น path แล้วกันนะ เป็นอะไรดี UPLOAD product นะครับ แล้วก็ อ่า base name ก็จะใช้ตัวไฟล์นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ UPLOAD name เราลอง echo ตัว base name ออกมาดูนะ มันได้อะไร มันจะได้ผ่านว่า UPLOAD แล้วก็ product นะครับ แล้วก็ส่วนของชื่อ FILE นะครับ ทีนี้เนี่ย เรายังไม่มีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า UPLOAD กับ product เลย เราก็มาสร้างก่อนนะ UPLOAD product นะครับ เราต้องสร้างไว้ก่อนนะ เพราะเราไม่ได้เขียนโค้ดสร้างขึ้นมานะครับ โอเคเนาะ ทีนี้เราได้ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้ผ่านได้ชื่อมาแล้ว อืม ทำไงต่อทีนี้จะเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะ ผมใช้เป็น time ธรรมดาแล้วกันนะ time นะครับ มันก็จะได้ตัวเลขมาประมาณนี้นะ โอเค เราได้ time ได้ time มาแล้ว ผมจะเอานามสกุลนะครับ ก็คือจะเอาส่วนของ dot png นะครับ ก็คือสร้างตัวแปรว่า ex นะครับ export export จุดนะครับ ลองดู เราลองพิมพ์ตัว ex ออกมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีชื่อเนาะ ชื่อ FILE เต็มนะครับ แล้วก็มิติที่หนึ่งจะเป็นนามสกุลของ FILE นะครับ ทีนี้ผมตั้งชื่อว่า new name เท่ากับ time dot next พอเสร็จปุ๊บเราโคมาดูได้เลย มันก็จะได้ตัวเลขนะครับ เป็นเวลาแล้วก็ png ซึ่งทีนี้ผมลืมใส่จุดเนี่ย มันก็จะได้เป็นชื่อใหม่แล้ว แล้วก็ dot png ครับ จริงๆการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันใช้ได้หลายวิธีมากนะครับ ลองดูนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยผมปิดไปก่อนนะ ผมไม่ใช้แล้ว โอเค ทีนี้เราได้ชื่อใหม่แล้วนะ เรามาทำไง ผมใส่ if เข้าไป ใช้ฟังก์ชันว่า move upload file นะครับ พารามิเตอร์แรกเนี่ยก็จะเป็นตัว FILE UPLOAD FILE UPLOAD name ต้องเป็น tmp name เนาะ แล้วก็ตัวเนี้ย อ่า จะเป็น dir จุด new name แล้ว อืม ประมาณนี้ คือถ้า UPLOAD สำเร็จเนี่ยก็จะ echo upload success นะ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อน ถ้าเกิดไม่สำเร็จก็ fail เขียนถูกปะเนี่ย โอเค ถูก อ่า มันจะเขียนว่า upload success นะครับ เรามาดูในโฟลเดอร์ของ UPLOAD ว่ามีรูปเข้ามาไหม นั่น มีรูปเข้ามาด้วยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาทำการให้มัน insert ด้วย เนาะ อืม ทำไงล่ะ ในที่ผมไม่ได้เช็คทีนะว่าว่ามันมีตัวไฟล์ name มันมาหรือเปล่าครับ ซึ่งทีนี้เราต้องทำการเช็คก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะย้ายตัวนี้มาอยู่ใน ในนี้นะ ตัว base name ที่ผมไม่ได้ใช้ผมปิดเลย โอเค เราจะทำไง เราก็เช็คนะครับ ว่ามีไฟล์นี้หรือเปล่า ทีนี้ผมใช้เป็น not empty แล้วกันโอเคนะ แบบนี้ แล้วทำไงต่อ อืม พอ move upload ไฟล์เสร็จรอให้มัน insert เลย ดีไหม ดีไหมนะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องบังคับ อืม เราต้องบังคับ โอเค ถ้างั้น ตั้งตัวแปรหนึ่ง เป็น new name ไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็ แอนส่วนที่เพิ่มของ image เข้ามานะครับ ตรงนี้ ก็เพิ่ม อันหนึ่งว่าเป็นตัวแปรของ new name โอเคไหม ถ้าเกิดว่ามัน UPLOAD fail เนี่ยเราให้มันหยุดการทำงานไปเลยนะ เกิดมันมีรูปภาพเข้ามา แต่ถ้าเกิด UPLOAD success เนี่ยก็ให้มันทำงานต่อนะครับให้มาทำการ insert แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ UPLOAD รูปมาด้วยเนี่ยก็จะทำการ insert เลยนะครับ โดยการที่ ใส่ insert ของ img เนี่ยเป็นค่าว่างนะครับ โอเคนะเรามาลองดู นะครับ เดี๋ยวก็ไปหน้า เอาใหม่ เป็นอะไรดี อืม สมุด ระบายสี ผมไปหารูปแป๊บ สมุดระบายสีนะครับเอาอันนี้ก็ได้ โอเคสมุดระบายสีเล่มละ ยี่สิบบาท ครับ สมุดระบายสีผมอ๋ออยู่ใน เดสก์ท็อป โอเคเนาะ ผมกด เพิ่มข้อมูลนะครับมันก็จะขึ้นว่า UPLOAD success นะครับแล้วก็เพิ่มข้อมูลสำเร็จ นะครับกลับไปที่หน้าสินค้าครับ เรามาดูในโฟลเดอร์นะครับว่า มีรูปมาแล้วยัง นะตอนนี้มีรูปมาแล้วนะแล้วก็ ในฐานข้อมูลนะครับก็จะมี ข้อมูลมาแล้ว โอเค ทีนี้เนี่ยผมจะให้มันแสดง ในหน้าของสินค้าทั้งหมดด้วยนะครับ เราก็จะมาในหน้าของ Product กัน ผมใส่ไว้ใน หน้าชื่อของสินค้านะครับ ก็ ตรงนี้ ใส่เป็นแบบนี้นะเราก็จะได้ ชื่อของ FILE มานะครับ ทีนี้เนี่ย อืม เราจะให้มันแสดงเป็นรูปภาพ ทำยังไง ผมก็จะใส่แท็กของรูปภาพนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอส อาร์ ซี เราก็จะใส่เป็น path path name เพราะว่าเราเก็บแค่ชื่อเนาะ เราไม่ได้เก็บ path แสดงว่าตรงนี้เราก็ต้องใส่ path เองนะครับ แบบนี้ลองดู นี่รูปภาพมาแล้ว ผมจะใส่คลาสเข้าไปของ Bootstrap นะครับ ก็เป็น img ถูกไหมเนี่ยโอเคประมาณนี้เนาะให้ขนาดมันเล็กลงหน่อยดีกว่า สักเท่าไหร่ดี ร้อยหกสิบ หกสิบ เล็กไป เท่าไหร่ดีอะแปดสิบแล้วกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่า ตัวอื่นอ่ะ มันไม่มีรูปภาพเนาะ มันก็แบบ มันดูโล่งๆอ่ะ ผมก็จะให้มัน default ดีกว่านะ อืม เอาไง ผมจะเอาภาพ ภาพ รูปภาพ อันนี้แล้วกัน อันไหนเดียว อ่า อันนี้แล้วกัน บี จี นี่แหละ มาใส่ มาใส่ในข้างนอกนะ ผมจะเช็คก่อนถ้างั้นนะ เช็คว่ามันมีค่า img หรือเปล่า ครับ ก็คือเช็ค if ใช้เป็น not empty ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ว่าง ก็คือถ้ามันมีข้อมูลนะครับ มันก็จะแสดงเนาะ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีข้อมูลล่ะ ผมจะให้มันแสดงภาพ วี จี นี่ นี่นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นภาพ default นะครับ ส่วนถ้าเกิดมีข้อมูลของ img เนี่ย มันก็จะเอารูปภาพนั้นนะมาแสดงนะครับ โอเคเนาะ เราได้รูปภาพตรงนี้มาแล้ว ทีนี้เนี่ย เวลาแก้ไข มันยังไม่มีนะ อืม เราก็ต้องเอามาแสดงด้วยนะครับ ใช้หลักการเดียวกันกับอันนี้เลยนะ โอเค เรามาหน้า ตอนนี้หน้าของ edit กันนะครับ ส่วนนี้ผมต้องทำเหมือนของ add product ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟอร์มเหมือนกัน ผมก็จะก๊อปตรงนี้มาเลย สคริปต์ด้วย โอเค เราลองมา test ของ edit กัน มันก็จะได้มาแล้วนะ อืม ทีนี้เราเข้ามาใน edit ของตัวนี้นะ ที่มันมีรูปภาพ เราจะทำยังไงให้มันแสดงรูปภาพนะครับ อืม เดี๋ยวผมขอหาแป๊บ image ใช้เป็นของอันนี้เนาะ ลอง copy มาวางดูสิอ่า pg.png โอเค ได้มาแล้วนะ ได้มาแล้ว ได้รูปภาพมาแล้ว ทีนี้เนี่ย เราจะทำการให้มันโชว์รูปภาพของเรานะครับ ซึ่งเราก็จะเช็คเหมือนเดิมเลยเนาะ ผมจะก๊อปในส่วนของหน้านี้มาเลยนะ ขี้เกียจพิมพ์แล้ว <laughs> โอเค ครับ ฉากคาร์ดตรงนี้ผมก็จะใช้เหมือนกันเลย ลบวิแปดสิบออกด้วยโอเค โอเคไหม มาแล้วยัง อันนี้เป็นสมุดระบายสีนี่นะ มันทำไม อ๋อ โอเค ผมลืมเอาผ่านของรูปภาพมา โอเค เราเปลี่ยนนะครับ อ่า เกิดอะไรขึ้น อ๋อ อันนี้ผิดตัวแปร โอเค เราได้รูปภาพมาแล้วเนาะ แต่ทีเนี้ยมันมันมัน โอเค ได้รูปภาพมาแล้ว ตรงนี้เราทำไง ใส่ div ให้มันแล้วกัน อ่ะ มันจะได้เป็นอยู่แถวใหม่ นะครับ ประมาณนี้เนาะ เกิดเราเข้าอันอื่นล่ะ อันอื่นก็จะเป็น default รูปไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ อ๋อ ใช่ใช่ครับ เราต้อง UPLOAD รูป ของ edit ด้วยนี่ <laughs> ลืมไปเลยครับ อ่า ผมจะสร้าง input hidden อันหนึ่งไว้นะ เอามาเก็บ อ่า รูป ก็คือเก็บ เก็บชื่อรูปภาพอันเก่าไว้นะครับ ถ้าเกิดมันมีเราก็ไปเช็ค นะครับ ตรงนี้ โอเค เรามาลอง exit นะครับ แล้วก็ บินเหมือนของตัว add เลยนะ ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ โค้ดที่เป็น เอช ดี เอ็น ของ img นะครับ ลองดูสมมติระบายสีกดแก้ไข นะครับ ก็จะมี อันนี้ก็เป็น ชื่อรูปภาพตัวเก่านะครับ แล้วก็ นี้จะเป็นข้อมูลตัวใหม่ที่ UPLOAD เข้ามา เดี๋ยวผมกด new file ก่อน new file อืม step โอเค กดแก้ไขไป มันก็จะได้ในส่วนของ ข้อมูลของรูปภาพอันใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อรูปภาพอันเก่า ทีนี้ทำยังไง ผมจะไปก๊อป โค้ดของหน้าของ add product มานะ ก๊อปมาแล้ว แล้วก็เพิ่ม นะครับ ส่วนของ อัปเดต img ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น new name เหมือนกัน นะครับ อ่า แล้วก็ ทีนี้เนี่ย เรา default ไปตรงนี้ ให้ new name เนี่ยเป็นชื่อของ รูปภาพเก่านะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ UPLOAD รูปภาพเข้ามาใหม่เนี่ย เราก็จะทำการสร้างชื่อใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งตัวแปร new name ใหม่ แล้วก็เป็นชื่อใหม่นะครับ แล้วก็มาทำการ UPLOAD เรามาลอง refresh กัน ปิดตรงนี้ก่อน อัปเดต success นะครับ เราก็จะได้ภาพใหม่มาเนาะ แต่ในที่นี้ผมไม่ได้ให้มันลบ FILE เก่าทีเนาะ ก็เกิดถ้าเกิดว่ามันมีการ มีการ UPLOAD รูปภาพมาใหม่นะครับ เราก็จะทำการลบทำการลบเดี๋ยวนะ มันใช้ตัวแปรอะไรเหรอ ไม่ได้เหรอ เอ แป๊บหนึ่งนะ ผมลืมแล้ว พี พี delete image อ๋อ unlink <laughs> น่าใช้ปิดตัวนะครับโอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ UPLOAD รูปภาพเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมลบ ลบแป๊บโอเค ตอนนี้ไม่มีรูปภาพเนาะ ตรงนี้มันก็จะบอกว่า ไม่มีไอตัวเนี้ย ชื่อรูปภาพตัวเก่า ไม่เป็นไร เพราะเมื่อกี้ผมลบ ลบออกไปนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เช็คด้วยเลยนะครับ แล้วเราลองมาดูที่โฟลเดอร์นะ มีรูปหนึ่งแล้ว ทีนี้ผมจะเปลี่ยนรูปปรินเตอร์ กดแก้ไขไปครับ รูปเดิมก็จะหาย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรูปปรินเตอร์แทนนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนนี้ถ้าเกิดผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหา นี่มีปัญหาแน่นอน รายที่สิบเจ็ดนะครับ upload fail อ่า upload fail บรรทัดที่สิบเจ็ด ในส่วนของ edit Unlink ไม่ได้ แต่มันเข้ามาในนี้ เหรอ ตัวนี้มันเช็คไม่ได้เหรอ อ่า โอเค ถ้างั้น มันมีค่ามานะครับ ทีนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็น name แล้ว นะ แสดงว่าผมต้องมาเปลี่ยนในตัว add ข้อมูลด้วยนะครับ คือเช็คจากชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่า ชื่อที่ UPLOAD มาเนี่ย มีชื่อนะครับ ก็จะเข้ามาทำงาน ของการ UPLOAD แทนนะครับ เนาะ โอเค เรามาลองใหม่นะครับ กดเข้ามาแก้ไข โอเค ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิด ผม UPLOAD รูป โดยการอันนั้นปั๊บ แสดงว่าผมต้องเช็คก่อน นะครับ เกิดว่า มี ชื่อของ อันเนี้ย ตัวแปร ชื่อข้อมูลเก่านะครับ ก็จะทำการอันลิงก์รูปภาพไป แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มี เราก็ข้ามไปนะครับ โอเค เรามาลองดูอันใหม่ edit รูปภาพแก้ไข โอเค เรียบร้อยนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้น ผมก็ ขอจบคลิป อี พี เจ็ด ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ อี พี ต่อไปเนี่ยจะเป็นการ พรีวิวรูปก่อนกด UPLOAD นะครับผม โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ